Lido Podcast. Connect your stories with our community.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง What You Miss Podcast หากมีบางสิ่งที่คุณพลาดไป หรือมีอะไรที่กำลังคิดถึง มาตั้งคำถามและตามไปสำรวจความคิดกันและกัน ผ่านสิ่งดีๆที่เราเลือกมาแชร์ค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lido Podcast และนี่คือเสียงของ Fiat mamakiss นี่เป็นไง
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อยู่กับโฟมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วันนี้เราก็จะมาพูดคุย Lido Podcast ก็จะมาพูดคุยใน topic What You Miss ก็คือเป็นหนังที่ทุกคนอาจจะไม่ได้พลาดที่จะดูในโรงไป ก็คือวันนี้ประเด็นเรื่องที่เราจะมาคุยกันก็คือเรื่อง The Third Wife ค่ะ เกิดเป็นหญิงไม่มีสิทธิ์ลิขิตชีวิตตัวเอง
ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวผมเล่าเรื่องย่อให้ฟังก่อนเนาะเผื่อแบบว่าใครที่ยังไม่เคยดูในโรงนะคะ
อือฮึ
ก็อาจจะไปติดตามดูหรือว่าไปซื้อได้ที่ Doc Club On Demand นะคะ เป็นผลงานของ Ash Mayfair ค่ะ คือถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหมยค่ะ สาวน้อยวัยเพียง สิบสี่ ปีที่เป็นภรรยาคนที่สามของบ้านเศรษฐี มีบ้านเศรษฐีเนี่ยก็คือมีสมาชิกรวมกันอยู่แบบสิบกว่าคนเลย ก็คือจะมีพ่อสามีที่แก่มากแล้ว แล้วก็จะมีเอ่อเศรษฐี แล้วก็จะมีคุณนายฮาค่ะ คุณนายฮาคือภรรยาคนที่หนึ่ง แล้วก็มีคุณนายซวนคือภรรยาคนถัดมา แล้วก็มีลูกชายของคุณนายฮาอีกหนึ่งคน แล้วก็มีลูกสาวสามคนของคุณนายซวน แล้วก็จะมีแม่บ้านเหลา แล้วก็จะมีแบบคนงานในบ้านอีกหลายชีวิตเลย ซึ่งคือคนที่จะได้รับเหมือนคนที่จะขนานนามว่าใครที่เป็นคุณนายของบ้านอ่ะ ก็จะมีแค่คุณนายฮาคนเดียว เพราะว่าเขาถือว่าคุณนายฮาเนี่ยได้กำเนิดลูกชายให้กับเศรษฐีคนนี้ อืม ก็จะเป็นเรื่องราวของในบ้านนั่นแหละ ความสัมพันธ์กับคนในบ้านที่มีทั้ง เอ่อ สา- สามี แล้วก็ภรรยาอีกสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ทุกคนก็ดูรักใคร่กันดีเนาะ แบบว่าหลังจากที่พี่เฟียสดูแล้วแบบว่า รู้สึกยังไงคะแบบ
มันก็
ความสัมพันธ์อยู่กันสามคน
มันก็รักกันดี แล้วก็มีอิจฉาริษยานิดหน่อย
ตามแบบสไตล์ผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยป่ะคะ
ใช่
อืม คือจริงๆแล้วอ่ะ Third Wife แบบมันโดนห้ามแบบว่าไม่ให้ฉายที่เวียดนาม เพราะว่ามันเหมือนเขาบอกว่ามันมีฉากที่นางเอกอะค่ะ จริงๆแล้วเขาอายุแค่สิบสามปี แล้วก็ต้องเข้าฉากที่แบบล่อแหลมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็เลยแบบโดนห้ามไม่ให้ฉายหรือว่าโดนตำหนิที่เวียดนาม แต่จริงๆแล้วคือเขาได้รับคำชมเชยจากนักวิจารณ์ทั่วโลกเลยนะ ว่าแบบว่าเออคือมันดีอะไรเงี้ย เออแล้วส่วนตัวพี่เฟสว่าแบบมันควรแบบมันดีปะมันควรดูไหม
ควรควรได้ศึกษาเรื่อง
ค่ะ
สิทธิสตรีในสมัยนั้นนะมันคือศตวรรษที่สิบเก้าป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นอืม
อืม
ใช่ศตวรรษศตวรรษที่สิบเก้าค่ะ
ซึ่งไอ้ข่าวที่นักแสดงสิบสามใช่ไหม
ค่ะ
ที่โดนสังคมประณามนี่ก็เป็นวัฒนธรรมเวียดนามอีกแบบหนึ่งมั้งที่ก็ยังถือว่ากักกักขังในสิทธิอยู่บ้างนะหรือว่าเขาเป็นห่วงเด็กวะ
ค่ะ อืม อืมผมว่ามันก็เป็นความสามารถของเด็กอะแบบ
อืมก็ไม่ได้มีฉากที่เห็นจุดเร้นลับอะไรต่างๆนะ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จากที่ได้ฟังสัมภาษณ์ของของทางผู้กำกับเองหรือว่าทางพี่ที่ได้ทำกำกับภาพอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบว่าคือมันมัน protect ทุกอย่างอะไรเงี้ยคือเด็กแบบไม่ได้เปลืองตัวเลยคือแบบแม่น้องก็อยู่
อืม
ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นอาชีพของเขามากกว่าผมว่าเรามาดูประเด็นเรื่องนี้กันดีกว่าคือแบบอย่างแบบการคลุมถุงชนอะไรเงี้ยในเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพี่คิดว่าแบบปัจจุบันมันยังมีอยู่ปะแบบการคลุมถุงชน
มีในยิ่งในตะวันออกกลางยิ่งจริงๆถ้าเจาะลึกไปถึงศาสนาก็น่ามันมันมันเห็นได้ชัดอยู่แล้วอะ
ค่ะแต่คือส่วนตัวก็คือรู้สึกว่าแบบมันไม่เหมือนละครละครไทยอ่ะเออสิ่งที่แบบอยากให้ทุกคนดูก็คือว่ามันดูไม่เหมือนละครไทยปะแบบแต่ส่วนตัวพี่พี่ดูละครไทยมั่งไหมคะ
ใช่ มันดูบ้างดูผ่านๆบ้างมันเป็นธรรมชาติกว่าละครไทยมันมีหลายจุดที่มันแบบไม่ติดขัดอะไรเลยอะ
ค่ะ อ
เหมือืนในตัวละครในนั้นเขาเขายอมเขาเห็นแค่นั้นน่ะเขามีมุมแค่นั้นจริงๆเขาได้ใช้ชีวิตอยู่แค่นั้นเขาไม่รู้สึกว่าเขาถูกอะไรเลยอะเขาก็คุยกันสามสามผู้หญิงเขาก็คุยกันแชร์ความรู้สึกอะไรกัน
ม อืม อืม ค่ะเหมือนโลกของเขามันคือแค่นั้นถูกปะ
อืมเขามีเขาเห็นแค่หนึ่งกับสองเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาโดนจำกัดเขาไม่ได้มองเลขอื่นๆเขาเขาไม่รู้เพราะว่ามี
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยธรรมชาติไปเลยจนหลังๆเขาคงรู้สึกอืมที่เขารู้สึกแค่เขาเขาทำหน้าที่เขาไม่ไม่สำเร็จมากกว่า
อ่า
ท่านอืม
แต่พอเราเป็นคนนอกที่ได้มองเข้าไปในหนังเราก็จะรู้สึกว่าแบบว่าทำไมทำไมทำไมอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่แต่ถ้าเจาะลึกมันจริงเขาเขาเห็นแค่นั้นจริงๆอะ
อืม ตัวละครมันมันสังคมเขามันมีอยู่แค่นั้นจริงๆเหมือนเขาหน้าที่ของเขาก็คือว่า
อืม และอืม
เกิดมาแต่งงานแล้วก็มีลูกชายให้ได้ประมาณนั้นปะ
ใช่แล้วเขามีความสุขนะดูดูแล้วแบบแค่ต้องการแค่ลูกลูกชายแค่นั้นแหละอย่างอื่นก็ใช้ชีวิตกันปกติ
อืม อืม
ไม่ได้มานั่งนอยว่าแต่ก็มีหนึ่งตัวละครที่โดนคลุมถุงชนแต่ว่าไปแอบรักตัวละครอื่น
อืม
มีความรักอยู่ก็ก็มี
ผมว่ามันคือการแสดงออกป่ะว่าจริงๆแล้วเขาไม่มีความสุขอะพี่แบบเหมือนเขาไม่ได้เลือกในสิ่งที่เขารักอะ
อืมๆมันก็มีมันมีสองแบบเลยไงในในเรื่องใช่ไหม
ค่ะ
มีที่ตัวละครที่ชื่อซันนะเนาะ
ค่ะ
ที่ที่ไปมีที่ไปมีความรักก่อนก่อนที่จะถูกคลุมถุงชน
คุณถุงชนอืม
นั่นก็แสดงออกว่าไม่อยากถูกคลุมถุงชน แต่พอเป็นตัวนางเอกของเรื่องกลับก็โอเคดี
ค่ะ อืม
ไม่ได้ติดอะไร
อืม อืม ใช่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวนางเอกก็ไม่ได้มีความรักมาก่อนก็ได้ อืม
ใช่เพราะเพราะซันโตกว่าเยอะด้วยมั้ง
ค่ะ
นางเอกแค่สิบสี่สิบสี่นี่มอะไรอ่ะ
มสอง
โอ้ยมสองเรายังเล่นน้ำลายอยู่เลยมั้ง
<laughs> ไม่อันนั้นมันรุ่นเราไง
แย่แท้แท้แท้อยู่เลย
<laughs> อันนั้นมันรุ่นเราเปล่า ถ้าสมมติว่าแบบ
<laughs> อ๋อ
มสองตอนแต่ก่อนเนี่ย
อือฮึ
ย้อนกลับไปอะไรเงี้ย แบบพ่อแม่เราที่แบบแต่งงานกันตั้งแต่อายุยี่สิบอะไรเงี้ย มันก็มีปะ
อ่า สมัยนี้ก็มีก็ยังยี่สิบถ้าคุมถุงชนก็คือยี่สิบนี่แหละเฉลี่ย
เออ อืม ใช่ อย่างแบบเอาจริงๆก็คือพ่อแม่ผมก็คุมถุงชน
เหรอ
ใช่
เป็นยังไงเป็นยังไงมันเป็นยังไง
<laughs> ผมต้องสัมภาษณ์พี่เฟียสปะ
คุณโฟม
ไม่มันก็แม่ก็เล่าให้ฟังว่าแบบว่า
<chuckles>
เฮ้ย อันนี้คือแม่ยังไม่ได้บอกแม่เลยว่าจะมาเล่าอะไรอย่างเงี้ย คือแม่ก็แค่เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะแม่ก็มีแฟน พ่อก็มีแฟน อืม แต่ว่ามันก็เกิดจากผู้ใหญ่ได้แหละ เขาเป็นเพื่อนกัน แล้วเขาก็แบบ เออเนี่ย อยู่ไปเดี๋ยวก็รักกันเองอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่าสมัยนั้นมันจะมีเรื่องที่มากกว่าความรัก
อืม
อย่างเช่นแบบ เอ่อ ฐานะทางสังคม หรือว่าแบบเป็นเพื่อนกันมานาน แบบกรีดเลือดสาบานกันอะไรเงี้ย ลูกชายลูกสาวต้องมาแต่งงานกันประมาณนั้นอะไรเงี้ยอืม
อืม
สรุปก็คือพ่อกับแม่ก็แต่งงานกัน แล้วก็
เคยเจอกันมาก่อนไหม
ไม่เคยเจอค่ะ เคยเจออีกทีก็คือตอนที่มั่นเลย
เป๊ะๆเลย
ใช่ แม่เจอพ่อครั้งแรกก็ตอนมั่นเลย แล้วก็แบบว่าก็มั่นได้อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็แต่งประมาณนั้น อืม ก็คือห้ามให้แม่ฟังนะ แม่ห้ามรู้นะว่าเราเรื่องนี้
<chuckles> แต่ฐานะทางสังคมก็แสดงว่า
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะถ้าที่ถูกคุมถุงชนก็คงก็เป็นฐานะก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละเท่าที่ลองอ่านอ่านมา
มันเป็น อืม ค่ะ มันคงเป็นแนวแบบการดูตัวอะไรอย่างงี้ป่ะพี่ แต่แบบเขาคงไม่ได้แบบมานั่งแบบเธอจะต้องแต่งงานกับเขานะอะไรอย่างเงี้ย คือตอนปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังมีถูกไหมคะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยจริงๆแล้วมันก็สร้างมาจากเรื่องจริงเหมือนกัน
อือฮึ
ก็คือว่ามันเป็นเรื่องจริงของทางผู้กำกับแล้วก็ผู้เขียนบท ก็คือตัวแอชเองเนี่ยแหละค่ะ ก็คือว่าหนังเขาให้สัมภาษณ์ว่าหนังเรื่องนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของครอบครัวตัวเอง ก็คือคุณทวดกับคุณยายเนี่ยก็เป็นเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆในศตวรรษที่ สิบเก้า ของเวียดนามเหมือนกัน ก็คือว่าต้องแต่งงานในแบบของการคลุมถุงชน อายุยังน้อย
อือฮึ
แต่ว่าทั้งคู่อะค่ะ ก็คือดีตรงที่ว่าทั้งทั้งเขาสองคนอะก็คือเป็นสามีภรรยากันแค่สองคน ก็คือไม่มีบุคคลที่ไม่มีเมียคนที่สองหรือคนที่สามตามมาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าสังคมในยุคนั้นนะก็คือคาดหวังว่าแบบว่าผู้หญิงอะเหมือนสังคมยุคนั้นนะบอกว่าผู้หญิงอะจะต้องมีหน้าที่แค่เป็นเมียกับเป็นแม่ คือเหมือนโตมาแค่นั้นจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือทั้งผู้หญิงไม่สามารถเลือกเลือกกำหนดชีวิตตัวเองได้ ซึ่งบริบทเหล่านั้นมันก็ถูกถ่ายทอดออกมาในหนัง ตอนที่ว่าเหมือนนางเอกมีลูกแหละ แล้วก็ เหมือนสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกทางเดินที่ไม่อยากให้มันเกิดซ้ำสอง หรือไม่อยากให้ลูกของเขาต้องมาเผชิญกับอะไรอย่างนี้อีก
อืม
อืม ซึ่งพี่ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ดีปะแบบมันถูกต้องปะ ถ้าถ้าอ่ะสมมติสมมติถ้าเป็นพี่อะเป็นแบบว่าเด็กสาววัยสิบสี่ที่แบบว่า
ที่ให้กำเนิดลูกมาแล้วใช่ไหม?
อืม ที่ให้กำเนิดลูกมาแล้วค่ะ
ถ้า ถ้าเราไม่มีความสุข เราก็อาจจะตัดสินใจแบบ แบบนั้นก็ได้ เพราะว่า <clears throat> ยังไงลูกก็ต้องเกิดมาแบบเรา
อืม
ว่า ก็ต้องโดนบังคับ ลังเลมากเลย บางทีลูกอาจจะมีความสุขก็ได้อะ ใน ในรูป ในรูปแบบนี้
อืม แต่ก็เหมือนเราไปคิดแทนลูกอะไรไปใช่ไหม
อืมใช่ ไม่รู้ว่าการบังคับอาจจะ บางคนอาจจะมีความสุขก็ได้
อืม
เรา เราอาจจะวัดที่ความสุขว่า เราอยู่ในนั้นเรามีความสุขไหม แค่นั้นเอง
อืม พอเราเป็นคนข้างนอกแล้วเหมือนที่พี่พูดว่าแบบเราเป็นคนข้างนอกมองเข้าไปแล้วก็จะมองหลายๆอย่าง แต่ว่าถ้าคนข้างในอ่ะ
อืม
เขาก็จะมองแค่ไม่กี่อย่าง
ใช่
ซึ่งเราก็ไม่ไม่สามารถไปตัดสินเขาได้ด้วยว่าแบบว่าสรุปแล้วมันผิดหรือมันถูกอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นสิ่งที่เขามองเห็นจริงๆตรงนั้นอ่ะ
อืม จริง ๆ ในหนังเรื่องนี้ ทุกอย่างไม่อยากใช้คำว่าผิดถูกเลยอะ ใน ในเรื่องเนี้ย
อืม
เคย อืม จะใช้คำว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมยังคิดแล้วคิดอีกเลยว่า
ค่ะ
จะ จะพูดดีไหม
จริงๆอ่ะมันเป็นหนังที่เหมือนแบบสื่อเรื่องภาพซะเยอะมากกว่าปะแบบว่าคือโฟมอะแบบเหมือนจำกัดความหนังเรื่องนี้ว่าเป็นหนังที่พูดน้อยเว้ยพี่แต่ว่าทำเยอะมีฉากไหนไหมคะที่พี่แบบรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษ
ฉากเน้น เน้นสวยเหรอ?
ค่ะอันเน้นสวยก่อนเน้นสวยก่อนแบบทุกคนแบบห้ามพลาดเลยเรื่องเนี้ย
อืม มัน มัน มันสวย มันก็สวยหมดนะ มัน
ค่ะ
ฉากล่องเรือตอนท้าย ๆ เรื่องก็สวย
อืมเออเออใช่ผมชอบฉากชอบฉากล่องเรือเหมือนกัน
ยิ่ง ยิ่งลอดถ้ำอะ มันก็มีนัยยะบางอย่างอยู่
อืม
ถ้าตีความกัน
อืม
มีช็อตแบบหนอนดึ๋กดื๋ย ๆ อยู่บ้าง แล้วก็มีในดักแด้เนี้ย
อ๋อเอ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 อ
เออก็คง คงแบบว่าเป็นความ การเกิดใหม่ หรืออะไรต่าง ๆ
ใช่จริงๆแล้วเหมือนผมว่าเขาน่าจะตีความแบบว่าระยะที่แบบเป็นหนอนแล้วก็แบบมาดักแด้ความเขาเรียกว่าอะไรระยะเวลาของของการของที่หนังดำเนินมันไปประมาณไหนแล้วอะไรเงี้ยน่าจะประมาณนั้นมากกว่า
อืม มีสิบสิบแปดบวก ก็มีอยู่นะ
นิดนึงล่ะ
อืม เหมือน เหมือน เหมือนฉากที่นางเอกจะพยายาม อ่า นั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ไปตัดแล้วกัน จะ ช่วยช่วยตัวเองอะไรบางอย่าง
<chuckles>
อยู่ดีฉากก็ตัดไปเป็นแม่น้ำไหล
อ๋ออ๋อ
ไหลหลาก อืมอันนี้ไม่ ไม่รู้เราอาจจะ คิดไปเอง
อ่า
<chuckles>
ใช่คือตอนแรกก็ไม่คิดหรอกแต่ว่าพอพี่พูดแล้วโอเคอ่ะนึกออกแล้วเออ <laughs> เออจริงๆคือพยายามพี่เฟยพยายามที่จะบอกว่าแบบว่าจริงๆแล้วหนังก็สวยแบบสวยเลยแล้วก็ไม่อยากให้พลาดสักช็อตเลยเพราะว่าจริงๆแล้วทุกช็อตมันก็เป็นช็อตคือเขาไม่ค่อยด้วยความที่เขาไม่ค่อยพูดปะมันเหมือนเราเลยแบบว่าต้องต้องดูภาพแล้วก็ต้องห้ามพลาดเพราะว่าไม่งั้นมันก็เหมือนเราไปพลาดเหตุผลหรือว่านัยยะที่เขาซ่อนอยู่ถูกปะ
<chuckles> อืม ใช่
อืม
คือนักวิจารณ์หนังส่วนใหญ่จะชูเรื่องภาพก่อนเลย จะไม่ ไม่ได้ชูว่าเนื้อเรื่องเด่น เพราะว่าเนื้อเรื่องมัน
ค่ะ
ไม่ได้ไปไกลกว่านั้นเลย
ค่ะ
นอกจากชมเรื่องภาพ เรื่องสีอะไรต่าง
ค่ะ
ๆ
พอตอนดูอ่ะดูตอนครั้งแรกก็หันมามองหน้ากันแบบว่าแบบผมอ่ะนั่งดูกับพี่เพลงนี่แหละแล้วก็หันมามองหน้ากันแบบหนังอะไรวะทำไมมันพูดน้อยจังอะไรเงี้ยก็แบบดูดูดูแล้วก็ไม่พูดกันนะก็คือแบบคือเวลาดูหนังอะไรเงี้ยคือจะชอบอย่างหนึ่งเวลาเราดูหนังในโรงอ่ะเราจะไม่ค่อยหยิบมือถือมาเล่นแต่เวลาเราดูหนังที่บ้านอ่ะเราจะชอบหยิบมือถือขึ้นมาเล่นบางที
อือฮึ เปลี่ยนนี่ด้วย เปลี่ยนจอด้วยเราอะ
อืมนู่นนี่ทำนู่นทำนี่ดูไปด้วยอะไรเงี้ยแต่เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่แบบว่าแทบไม่หยิบมือถือขึ้นมาเลยอะแล้วแบบแทบไม่คุยกับพี่เพลงหนูด้วยซ้ำอะคุยแค่ต้นเรื่องว่าแบบเป็นหนังอะไรอะแล้วพอหนังจบเท่านั้นแล้วก็หันมามองหน้ากันแบบ
อือฮึ
เฮ้ยคือแบบ
โดนดูดไปเลยไม่รู้ตัว
เออเหมือนเหมือนโดนดูดด้วยภาพโดนดูดด้วยแบบบริบทต่างๆที่แบบตัวละครได้สร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยเออมันเจ๋งดีอะแล้วก็แบบอยากให้ทุกคนแบบตามไปดูกันจริงๆอะอย่างตัวละครอย่างเงี้ยพี่ชอบตัวละครไหนที่สุด
อือฮึ หนาน
ทำไมถึงชอบหนานคะ
หนานเป็นลูกผู้หญิงคนที่ สอง ของคุณนายที่ สอง เนาะ
ค่ะ
แล้วเขามี มีฉากหนึ่งเขาพูดกับพี่ว่า โตไปฉันจะเป็นผู้ชาย ฉ ฉันจะมีเมียให้เยอะเลย อา แล้ว แล้วตอน ตอนสุดท้ายหนานเลือกที่จะใช้กรรไกรตัดผมตัวเอง ออก เออ เรามองว่ามัน เขา เขาเลือกอะ
อืมเขาเลือกทางเดินของเขาตัวเขาเองถูกปะ
ใช่ๆ ๆเขาเขาเลือกแล้วอะ เขาเลือกจะเดิน ก็เลยภูมิใจว่า
อืม
เออ ดีใจกับน้องด้วย น้องได้เลือกทางของตัวเองโดยที่ยังไม่
เออ
<coughs> ยังไม่ถูกใครบังคับ
เออใช่ใช่ก็ถือเป็นแบบน้อยคนที่จะถ้าถ้าสมมติว่าอะถ้าให้โฟมเป็นตัวละครตรงนั้นนะโฟมคงก็คงคิดว่าฉันอยากเกิดเป็นผู้ชาย
อืม
ฉันอยากมีเมียเยอะๆแต่ว่าฉันก็คงไม่ตัดผมอะ
ใช่ ก็คง ก็คงใช้ชีวิตแบบตามพี่ ๆ ไปอะ
ใช่ก็คงใช้ชีวิตโดยการแบบโดนที่บ้านคุมถุงชนแล้วก็วนลูปอะไรเงี้ยเออ
<clears throat> อืม ซึ่งไม่รู้นะว่าอนาคตหนานนี่จะเจออะไร
อืมจริงจริงจริง
บ้างแต่ตอนนั้นคือ โอเคแล้ว
แต่ผมชอบคุณนายสวนผมชอบมากแบบแซ่บ
ชอบ เพราะ
<laughs> เขาแซ่บ
เพราะแซ่บ
ใช่ก็คือใช่ใช่ไม่ไม่อยากเล่า
เออแซ่บแซ่บ ถ้าถ้า ถ้าเลือก ถ้าเลือกด้วยความ ไม่มีแบบว่าความในนะ มอง มองสุดยอด คุณนาย คุณนายซวนนี่ยอดเยี่ยม แล้วก็มีฉากที่วาบหวิว ทุกคนต้องได้ดู <chuckles>
คุณนายซวนก็คือตัวละครลับ
ครับ
ตอนที่ลูกชายของคุณนายฮาจะแต่งงาน
อือฮึ
แล้ว แล้วน้องคนนั้นที่แบบดำเนินชีวิตเหมือนแบบเด็กผู้หญิงปกติเลยในสังคมนั้นที่จะต้องคุมถุงชน ที่ต้องถูกคุมถุงชนแต่ว่าสามีไม่เลือก
อืม
สามีแบบเมินอะไรเงี้ย แล้วผลสุดท้ายก็คือว่ามันไม่ได้ผิดที่น้องเขา แต่ว่าทุกคนก็เหมือนแบบรู้สึกว่าแบบมันผิดที่น้องเขาอะใน
ในเรื่อง
ในเรื่องอะ
ใช่ คุณ คุณพ่อน้องเขาบอกว่า แกเกิดมามีหน้าที่เดียวแกยังทำไม่ได้เลยอะ ฉากนั้นก็
อืม
ก็ดี
อืม เห็นไหม คือจริงๆแล้วมันเป็นหนังที่พูดน้อย แต่ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบมานั่งแบบคุยกันว่าแบบ เออ จริงๆแล้วหนังมันก็คงสื่ออย่างนี้ อย่างนี้ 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 อะไรเงี้ย
มันเป็นหนังขมวดคิ้วอะ แบบคิดตามแบบ ยังไง ยังไงต่อแล้ว
อืม
อืม แล้วพอจบมาเราก็จะคิดไปเองว่า แล้วถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราจะรู้สึกยังไง มันคิด คิดไปเองเลยว่า
อืม
ถ้าเราอยู่ตรงนั้นเราทำไงวะเนี่ย
อืม แล้วก็เป็นหนังที่แบบว่ารู้สึกว่ามันผิดแผกจากที่ มันก็ไม่ได้ผิดแผกหรอก แต่ว่าถ้าเราเป็นคนไทยเราก็จะคุ้นจากละครที่แบบตบตีกันปะ
อืม ก็จะมีความริษยากว่านี้เยอะ
เออ แบบว่าพวกแบบมงกุฎดอกส้ม นางทาสอะไรอย่างงี้ นางทาสอะไรอย่างงี้
คือ มันจะมีในเรื่องมันจะมีดอก ดอกไม้พิษนะ สี ไอ้สีเหลืองอะ
อ่า
มันคงให้กินกันตายกันไปทั้งเรื่องแล้วล่ะ
หมายถึงถ้าเป็นหนังไทยใช่ปะ
เออถ้าเป็นหนังไทยอะ แกจะต้องโดนดอกไม้สีเหลืองนี้ แกต้องติดพิษตายกันให้หมด นางเอกก็ต้องหย่อน
เออ คือเอาจริงๆอะตอนที่นางเอกแบบว่าไหว้กับพระแล้วก็บอกว่าขอให้ฉันมีลูกชาย อันนั้นถือว่าร้ายแล้วนะ
อือฮึ
ร้ายสุดแล้วปะ
ใช่
ตอนแรกก็หวังเหมือนกันว่าถ้านางเอกเป็นแบบมีลูกเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็คงน่าจะสนุกกว่าเนี้ย น่าจะแบบมีเรื่องตบตีอะไรอย่างเงี้ยปะ
อืมก็คงมี มีภาคสอง
เออ ภาคสองเป็นแบบว่ามีมงกุฎดอกส้มแล้วก็จะมีดอกส้มสีทอง
ภาคสอง เออ ภาคสองก็คือเอาลูกชายมาต่อยกัน มาต่อยกัน เพื่อที่จะไปแย่งผู้หญิง
เออใช่ไหม พี่เฟซอยากแนะนำอะไรไหมคะที่แบบว่าห้ามพลาดเลยแบบ คิดถึงหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องฉากนี้เลยแบบห้ามพลาด
อยากให้ดูความเป็นแบบว่าความเป็นคนใน ใน ในสังคมตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ว่าเออ ไอ้วัฒนธรรมแบบนี้มันมีจริงๆนะ แล้วเขาอยู่กันไงรู้สึกยังไง
อืม
เราว่าถ้าไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็หา หา หาแบบหาข้อมูลอย่างนี้ยากอะ ใช้ชีวิตไปวันๆอาจจะแบบไม่ ไม่ได้เจอแน่ๆใน ในข้อมูลแบบเนี้ย ถ้าไปดูข่าวทั่วไปก็ ก็คงไม่ได้เจออะ
อืม เพราะข่าวทั่วไปก็จะลงแค่การตบตีอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
อืม อาจจะมีแค่บอกว่าถูกคุมถุงชนแต่ไม่รู้หรอกว่า แบบ แบบนั้นมันมีหน้าที่หรืออะไรยังไงบ้างที่ต้องทำ
อืม
ถ้าได้ดูเราจะได้ลึกลงไปอีกว่า
อืม
เออ มัน มัน มันลึกซึ้งกว่านั้นนะ
อืม มันมีอะไรมากกว่าที่เราแค่ไปตีความว่าการถุง
อืมใช่
การคุมถุงชนมันคือแบบ มันคือเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นการจำกัดหน้าที่ของผู้หญิงแต่ว่าเอาจริงๆแล้วบางทีมันก็มีผู้หญิงบางส่วนแหละที่เขาก็อาจจะ
อืม
happy
อืม
กับกับตรงนี้อะไรอย่างงี้ปะอืมมันก็อยู่ที่คนจะคิดแล้วก็อยู่ที่แบบหลังจากดูหนังมาอะไรเงี้ยจริงๆมันก็เป็นเสน่ห์ของการดูหนังหลายๆหลายๆเรื่องที่แบบว่าพอเราดูเสร็จปุ๊บเราก็ได้มานั่งพูดคุยกันบางทีเราอาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเออมันมันคิดแตกต่างจากกันออกไปอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ อืม ใช่ครับ
อืมอย่างน้อยเราก็ได้มานั่งพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็ถ้าหากว่าใครที่อยากที่จะดูหนังที่ภาพสวยแล้วก็มีเอ่อความหมายหรือนัยยะต่างๆที่แบบอยากตีความกันหรือว่าอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นหนังที่ดูง่ายนะถ้าสมมติเราไม่ได้คิดอะไรแต่ว่าที่เราคิดเยอะเพราะว่าเราต้องมาพูดให้ทุกคนฟังวัน่นี้แต่จริงๆตอนแรกเลยที่ที่ที่ดูอะเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก
อืม ใช อืม
อืมแต่พอดูไปแล้วแบบเอ้ยมันดีจริงอะแล้วก็
แต่พอต้องมาพูด ต้องมาวิเคราะห์ เรา เราก็ต้องคิดตาม คิดเยอะมาก
อืม
เพราะเรื่องสิทธิมัน
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ มันละเอียดอ่อนอะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เฟรนมากนะคะแล้วก็หวังว่าจะเจอกัน episode หน้าๆนะคะ
ยินดีครับ
ค่ะก็ลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ